ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีจากเพชรบูรณ์นะ ก็ยังอยู่ที่นี่ มาพักที่นี่สองคืนนะคะ อย่างที่แชร์ไปในเพจก็คือมาพักที่โรงแรมในเครือ Blue Sky นะคะ Blue Sky at Khaokao Resort นะ ก็เป็นรีสอร์ทที่น่ารักมากในสไตล์แบบ country อังกฤษนะคะ ก็ ฝนตก ดูดิ หนักเลย หนักหนัก เลยออกไปไหนไม่ได้นะคะ สั่ง afternoon tea ทานก็เอ่อเซตนี้ สองร้อยสี่สิบ บาทนะคะ ก็สามารถเลือกชาได้เขาจะมีชาให้ ให้เลือกหลายแบบเลย เราเลือกมาแบบ เป็น signature ของที่นี่นะคะ ได้ชาใหญ่ขนาดนี้ ชื่อว่า Blue Sky Blue Sky Tea สักอย่าง คือมันเป็นหญ้าหวานผสมกับเปปเปอร์มินต์รสชาติมันก็จะแบบเย็นๆอ่ะ หวานๆ เออหญ้าหวานมันหวานเย็น แล้วก็ที่เขาเสิร์ฟมาก็จะเป็น เซต อาหารเดี๋ยวนะ นี่ เห็นไหมเอ่ย ก็จะมีวิป วิปครีมให้ แล้วก็มีแจมนะคะ มีคุกกี้ มีแซนด์วิช อันนี้อะไรวะ สโคนหรือเปล่า เออ ทานได้สองคนนะคะ จริงๆก็แอบกินข้าวมาแล้ว แต่ว่า ยังไม่อิ่ม <laughs> ก็มากิน afternoon tea อีกนะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศตรงร้านอาหารดีกว่า คือที่นี่ก็อย่างที่บอกเขาจะจัดแบบว่า ขาวๆสะอาดสะอาดตานะคะ น่ารักมาก ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ เห็นยักษ์ปะ เห็นยักษ์นั่งนั่นตัวหนึ่งปะ หน้าเป็นตูด อืม โอเค เดี๋ยวให้ดูข้างนอกนิดนึงฝนตกอะ ตรงโรงแรมนะคะ เขาจะแบบ ดูดิ
ไวน์ถ้าใครอยากกินไวน์ก็ถามก็ถามเขาก่อนว่า เออเบียร์หรือไวน์ดีครับหรือเหล้าผมกินเหล้าหรือไวน์ครับ
ธรรมชาติมาก ไปละ เดี๋ยวชามันจะเย็นซะก่อน